ตอนแรกเห็นภาพนี้ยังบอกอุ้ยเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเหมือนควักตาปลอมออกมา
ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนะฮะ แล้วพอเรื่องราวของน้องได้รับการเปิดเผยเนี่ยการที่น้องควักลูกตาปลอมออกมาเนี่ยเป็นเพราะน้องถูกทำร้าย ภาพนี้มีคนพูดถึงใน ติ๊กต็อก ดูนะฮะนี่ตาปลอมนะฮะ แล้วน้องดึงออกมาอย่างนี้ แต่ว่าน้องเองเนี่ยตอนที่ลงเรื่องราวเอาไว้น้องบอกว่าเราอายุสิบเจ็ดเราถูกทำร้ายร่างกายคู่กรณีเป็นเด็กผู้ชายวัยเดียวกับเราเราถูกซ้อมเกือบตายเขาไม่ติดคุกเพราะเขาเป็นเยาวชนแม่เขาประกันตัวออกมาจากสถานพินิจ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะมันยังไม่จบเท่านี้เพราะกลายว่าน้องต้องสูญเสียดวงตาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ คือเอาจริงวันนี้น้องเนี่ยบาดแผลหายหมดแล้วนี่ถ้าดูจริงเหมือนกับตาจริงเลยนะ
ดูไม่รู้เลยค่ะอุ๊ย
ดูไม่รู้เลยนะว่าน้องใส่ตาปลอม ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะเราได้ไปคุยกับน้องนัทเราก็ถามว่านัทมันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยโอ้ยสวยด้วยนะฮะน้องหน้าตาน่ารักเลยน้องเล่าให้ฟังว่าก่อนที่น้องจะสูญเสียดวงตาเนี่ยน้องมีปากเสียงกันใช่ไหม
อืม จริง ๆ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นน้องอายุ สิบเจ็ด ปี แฟนก็อายุ สิบเจ็ด ปี กลายเป็นว่ามีปัญหากัน ก็คือทะเลาะกัน เพราะว่าเอ่อทางฝั่งของผู้ชายเนี่ยมีพฤติกรรมรุนแรง ย้อนเหตุการณ์กลับไปตอนนั้นน้องไปอยู่ต่างถิ่นนะคะเพราะ
อยู่บ้านแฟนแฟนที่ภูเก็ต
ภูเก็ตใช่ ไปอยู่บ้านแฟน เสร็จปุ๊บ น้องก็จะทะเลาะกัน แล้วก็จะกลับมาอยู่บ้านตัวเอง จังหวะที่น้องตัดสินใจจะเลิกกับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายมันชก แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม ผู้ชายชกซะจนน้องไม่รู้อะว่าโดนชกไปแล้วกี่ครั้ง เพราะว่าสลบ
อืม
แต่จังหวะนั้นฟื้นขึ้นมา คืออยู่ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าต้องตัด เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องควักดวงตาออกหนึ่งข้าง เพราะว่าตอนที่แฟนต่อยอะค่ะข้างใน้มันกระทบกระเทือนมาก
โอ ย
กลายเป็นว่าน้องสูญเสียดวงตาไปเลยข้างหนึ่ง
ต้องใส่ตาเทียมเพราะว่าสายตาใช้ไม่ได้คุณผู้ชมฮะแสดงว่านี่มันอัดเข้าไปที่หมัดเนี่ยต่อยเข้าไปที่ตาโอ้ย โอ้ยดึงอย่างนี้เลยเหรอ แต่น้องไม่ได้เจ็บนะฮะเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับแก้วตาเทียมแต่ตาน้องมองไม่เห็นแล้วนะฮะเหมือนกับใส่หลอกเอาไว้
ใช่ค่ะ ไม่เจ็บแล้วค่ะ
ให้ยังเห็นว่ามีดวงตาทั้งสองข้างแต่แฟนเก่าน้องอะมันต่อยน้องจนกระทั่งตาแตกโอ้โหดูดิฮะ
ตาบอดอืมภาพเก่า
ซึ่งวันนี้น้องตัดสินใจออกมาโพสต์เพราะอะไรรู้ไหมฮะน้องบอกว่าตอนที่ขึ้นศาลศาลสั่งให้จ่ายค่าเยียวยา สองแสนเจ็ดหมื่น ปรากฏว่าแฟนเก่าขอเจรจาจ่ายเดือนละ ห้าพัน แต่ชดใช้ไม่นานก็หายเงียบส่วนทางด้านน้องเองเนี่ยนะฮะกับแม่ก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตตามปกติถูกไหมฮะและที่สำคัญคือพอตัวเองเนี่ยไม่มีเงินชีวิตเขาก็ลำบากเหมือนกันเห็นบอกว่าตอนนี้น้องต้องใส่ตาเทียมหนึ่งข้างและขายของเป็นแชมพูนะครับสำหรับหมาแมวทางออนไลน์นี่ฮะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่น้องออกมาโพสต์ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเห็นข่าวที่ต่างประเทศมันมีคดีเกี่ยวกับเยาวชนที่ถูกทำรุนแรงและถูกจำคุกจึงย้อนนึกถึงเรื่องราวของตัวเองในใจที่ของตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ โดนทำร้ายแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกลับเหมือนกับไม่ต้องรับโทษอะไรเลยใช่ไหม
เพราะว่าเป็นเยาวชนค่ะ แล้วสุดท้ายพอศาลสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายก็หายไปอีก วันนี้น้องก็บอกว่าสิ่งนี้มันคือบาดแผลที่ติดตัวหนูมา เจ็ด ปี แต่อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็คงดีอะค่ะ เพราะว่าคำว่าเยาวชนนะ <laughs> เยาวชนก็ฆ่าคนตายได้นะ ใช่
อืม ทุกวันนี้ชีวิตเขายังดำเนินปกติไหมคะได้ติดต่อกันไหมกับอดีตแฟน
ค่ะ ถ้าไม่มีเรื่องนี้
อืม
ถ้าไม่มีคลิปออกมา แล้วก็ถ้าไม่มีรายการไม่มีนักข่าวหรือพี่ๆทุกๆคนนะ หนูว่าเขาก็คงใช้ชีวิตปกติดีทุกอย่าง
อืมอืมตอนนี้ตั้งแต่เป็นกระแสข่าวมาเมื่อวานจนถึงวันนี้ค่ะเขาติดต่อมาบ้างหรือยัง
ค่ะ อ่ามีติดต่อก่อนที่จะมาออกรายการค่ะ
อืมอืม
อ่าที่ที่หายที่ที่เงียบไปไม่ได้ไม่ได้หนีหรืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ แต่ว่าแต่แค่ไม่มีเงินจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่เป็นการคุยในรอบกี่ปีคะที่เขาขาดการติดต่อไป
ประมาณสี่ห้าปีเลยค่ะ ก็ก็ใช้ชีวิต ให้ดีแล้วกัน ใช่ใช้ชีวิตให้ดีแล้วกัน ก็คือให้ให้ให้เราให้หนูอ่ะเป็นคนสุดท้ายก็ได้ ก็คืออย่าทำกับใครอีกเลย ค่ะ ก็ก็ไม่ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือเราเรา มองข้อดีของตัวเองเข้าไว้อะค่ะ คือถ้าเรามองแต่ด้านลบ
ฝากเตือนผู้ชายว่าอย่าทำรุนแรงกับคนอื่นอีกและคุณผู้ชมฮะน้องยังบอกด้วยว่าที่น้องต้องเสียข้างดวงตาไปข้างหนึ่งผู้ชายไม่ได้เมายานะฮะแต่เป็นคนชอบใช้ความรุนแรงอาจจะมีอาการทางจิตคุณผู้ชมเชื่อไหมพอ ติ๊กต็อก น้องถูกเผยแพร่ออกไปหลังจากนั้นแฟนเก่าในอานนท์ทักแชทมาเลยอ่ะฝ้าย
เจ็ดปีที่หายไปไม่เคยโผล่นะคะ
เจ็ดปีหายไปเลยนะฮะเงินก็ไม่จ่ายนะฮะ
ข้อความพิมพ์มายาวค่ะ น้องก็ตกใจเหมือนกันว่าหายไปนาน
นี่
วันนี้ทักมาบอกว่าสบายนี้นะเธอ เราก็ไม่รู้เหมือนกันจะทักเธอมาทำไม แต่ขอโทษนะ ถึงขอโทษแล้วไม่ได้อะไรเลย ทำได้แต่ขอโทษ เรื่องเงินไม่ได้หนี ไม่มีให้ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะต้องทำยังไง ขอโทษนะ เดี๋ยวเราคุยกับแม่ก่อนว่าจะทำยังไง ไม่ใช่ว่าพอเป็นเรื่องทักมาขอโทษ แต่เราไม่กล้าทักเธอจริงๆ
เอาจริงๆซ้อมเขาสักขนาดนี้นะฮะ หายไปเลยเข้าใจว่ากลัวเป็นข่าวหรือไม่ส่วนน้องก็ดีมากจิตใจประเสริฐมากบอกหนูอโหสิให้เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าโทรไปตอนนี้ไม่รับสายแล้วนะฮะน้องยังบอกด้วยนะครับถ้าถามว่าอยากจะบอกอะไรกับผู้ชายคนนี้น้องบอกว่าอโหสิกรรมให้เพราะเชื่อว่าใครทำอะไรย่อมได้รับสิ่งนั้นส่วนเรื่องเงินเขาค้างจ่ายค่าเสียหายถ้าถึงตอนนี้อีกประมาณสัก แปดหมื่น ไม่ได้หวังแล้วถ้าจ่ายก็ดีส่วนที่ออกมาโพสต์เพราะอยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงทุกคนทุกวันนี้มีความสุขดีเนี่ยนะครับและน้องก็มีคนรักใหม่ซึ่งมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็รักน้องอย่างจริงจังแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายน้องอีกส่วนวันนี้คุณพ่อฮะ พ่อเองเนี่ยก็คือพ่อธนกฤษก็บอกกับทางทีมข่าวด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณพ่อเองเนี่ยตอนนั้นพอรู้ว่าลูกตาเสียเนี่ยพ่อเป็นยังไงบ้างฝ้าย
คือคุณพ่อบอกว่าไว้ใจลูกเพราะลูกเนี่ยรักผู้ชายคนนี้มากก็ให้ไปอยู่มารู้อีกทีหนึ่งคือน้องถูกทำร้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับว่าโมโหมากถ้าไปเจอแฟนเก่าคนที่ซ้อมน้องเมื่อไหร่พ่อแทบจะบุกเข้าไปต่อยแต่สุดท้ายไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นที่ผ่านมาลูกเข้มแข็งมากค่ะเขาพยายามดูแลตัวเองจริงๆเนี่ยกว่าจะใส่ดวงตาเทียมได้คือคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าหมอบอกให้ใส่แล้วจะใส่ได้เลยนะคะมันต้องมีการเตรียม ดวงตาถึงจะใส่ดวงตาเทียมนี้ได้ สาม ปีค่ะ น้องถึงจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้
อ่ะ
คือเราคุยกับแม่ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าตอนที่เข้าโรงโรงพยาบาลอ่ะ คุณหมอบอกเลยว่าคุณทำใจนะบอกคุณแม่ ทำใจนะลูกอาจจะต้องเสียตาข้างหนึ่งแน่ๆแม่ก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็โทรมาหาผมมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็โฟกัสเรื่องลูกอย่างเดียวหมายถึงผมนะ ก็โฟกัสเรื่องลูกอย่างเดียวเลยว่า วันแรกที่วันได้คุยที่ผมได้คุยกับลูกอ่ะ ผมก็ได้แค่บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดไปแล้วเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเรา
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องเข้มแข็งและเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงทุกคนด้วยเนี่ยนะฮะเพราะตอนนั้นน้องยังเด็กอยู่แต่วันนี้น้องกลับมาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
โตละ อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ